สวัสดีสายโคลนทุกท่านนะครับ คันนี้นี่เห็นแล้วคงเรียกว่าสาแก่ใจใครหลายๆคนนะครับ กับเจ้า Toyota Hilux Hero Double Cab นะฮะ4ประตูแม่ทำสีทรงทหารสีเขียวด้านๆนะครับ วางคานซะด้วยแล้วบอกเลยราคายิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ ยกหูโทรศัพท์กันไม่ทันเลยทีเดียว คันนี้วางคานของ ln65 ยกสูงระดับนี้นะครับ คุ้มค่ารูปทรงสีสันมีเอกลักษณ์มากๆนะครับสำหรับท่านที่เป็นสายโคลนแท้ๆแน่นอนเราไม่ได้สนใจความสดใสปิ๊งปังนะครับ เราสนใจในเรื่องของคุณภาพศักยภาพของรถมันนะครับ ระดับวางคานมานี่ก็ต้องตัวจริงเสียงจริงคนหนึ่งนะครับ ลุยได้ทุกสภาพแวดล้อมนะฮะ เครื่องนี่ดูแล้วจะเครื่องเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เครื่องตระกูลเดิมของมันหรือเปล่านะฮะ จะ 2L ไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าทรง ดูแมนแมนเท่ๆโหดๆดีนะครับ นึกว่าทหารมาครับนะสีเขียว ด้านๆตัวนี้นะหล่อทีเดียวเชียวนะฮะแล้วก็บันไดเกือกม้าทั้ง4ตัวรวมของแต่งอะไรไปแล้วนี่ก็ คุ้มค่าเกินราคากับราคาที่เดี๋ยวท่านจะได้เห็นนะ นี่ข้างหน้ามีกันชนเหล็กข้างหลังก็มีแล้วก็มีหูลากนะฮะเอาไปลากรถได้ roll bar อันเบิ่มเทิมทรงนี้ roll bar เหล็กทรงนี้ ไม่ค่อยเห็นแล้วครับ ทรงแบบนี้นะคลาสสิกดีดูดิบดิบดุดุนะฮะ4ประตูด้วย ภายนอกภายในชอบอะไรไม่ชอบอะไรไปแต่งเพิ่มให้เข้ากับยุคสมัยได้ครับ แต่เรียกว่า base มันมานี่น่าสนใจมากๆนะเป็นส่วนตัวผมยังติด rack หลังคาได้ทำห้องโดยสารภายในเพิ่มนะครับ กับราคาที่พร้อมโอนซะด้วยทะเบียนครบนะครับ พร้อมโอนนี่สภาพนี้นี่ ถ้าพูดอย่างนี้นี่คือแจ้งดัดแปลงเรียบร้อยแล้วไม่งั้นมันจะไปโอนได้ยังไงล่ะใช่ไหมครับ นะสภาพแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูราคากันครับ แล้วสนใจแน่นอนนี่ ขายฮีโร่วางคาน ln65 นะครับ 120,000 บาท สภาพนี้รุ่นนี้ได้วางคาน ไม่มีอะไรให้คิดเยอะครับผมยังไงก็คุ้มบอกได้คำเดียวว่ายังไงก็คุ้มครับ สนใจติดต่อหาเจ้าของด่วนครับ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไปเลยครับ